เอาเรียกเพชรบุญช่วยนะครับผม
เอาอาวุธไหนของเขาเลยที่อันตรายวันเนี้ย
ก็ ก็น่าจะเป็นเข่าครับ
เข่า อ่ากระทุ้ง
ใช่ครับกระทุ้งแต่ละทีก็โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับ
อ่า
เออจุกไหมถามนะมีจุกไหม
ก็ธรรมดาครับมันก็
ทนได้นะ
มีจุกบ้างหรือว่าไอ้นี่บ้าง ครับผม
อาชีพเท่าไหร่น้องชายวันนี้
สามสามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทจากใครครับผม
อะไรครับผม
ยัมมี่เปล่าจิมมี่เปล่า
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ
ที่แรกเราจะเราเรามาแทนนะวันนี้
ก็มาแทนครับมาแทนปล่อยปล่อยมันเลยครับ
ยกมายกมา
ปล่อยต่อยดีนะครับผมโคตรตัวใหญ่เลยวันนี้
ครับผม
เอาละครับทำสำเร็จจะขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ครับ อ่าขอบคุณ อ่าอ้อไอหัวหน้าค่ายอเสนศึกครับแล้วก็พ่อน้อยบ้านโป่งแล้วก็ทีมงานทุกคนครับที่ดูแลและเชียร์ผมตลอดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
ปีนี้อายุยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่โอ้อนาคตอีกไกลเลย
ครับผม
อีกยาวครับผม
ครับผม
ฝาก
นี่จะแจ้งแจ้งเกิดใช่ไหมวันนี้เนาะ
แพ้ไหม
ก็แพ้แพ้ไฟที่แล้วแพ้ให้กับ
ที่รังสิตที่รังสิตอ่า
ที่รังสิตครับ
แพ้ใครมา
อะไรนะ ลืมลืมแล้ว
โหลืมเหมือนกัน
ลืมเหมือนกัน
ครับผมเพราะว่าเดือนที่แล้วครับ
ฝาก
วันนี้แฟนมาเชียร์ที่มุมเหมือนเดิมไหม
อ่า
ไม่ไม่ไม่มาครับไม่มาครับ
ไม่มาเหรอ ไม่มาแล้ว
อ่าวันนี้ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
อ่าไฟหนาเนาะพี่น้องสปปลาวแล้วว่าพี่น้องฝั่งไทยเนาะอ่า เป็นผู้ช่วยไฟหนาเชียร์ได้ดีกว่านี้แล้วก็สิตั้งใจซ้อมแล้วก็สิกลับมาทำผลงานให้พี่น้องสปปลาวหรือว่าฝั่งไทยได้ชมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับนี่ก็จอมดีเดือดจากสปปลาวเพชรขวัญชัยอบุญช่วยครับผมเอาครับนี่ เอฟ ซี ชาวต่างชาติก็จะเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับหลังเกมของคู่ที่เจ็ดครับคู่รองรอบที่สองครับผม นี่ครับเพชรขวัญชัยจากสปปลาวอาชีพสามหมื่นบาทนะครับวันนี้ เอาละครับนี่ก็ชาวต่างชาติจะขอถ่ายรูปแล้วครับผมโอ้โห เอาเราเป็นฮีโร่ในช่วงข้ามคืนประมาณนั้นนะครับเพชรขวัญชัยสวัสดีครับ